เทคนิควิเคราะห์สภาพคล่องของกิจการฮะสำคัญในการที่จะท่านเอาไปใช้ในเรื่องของการไปซื้อสินทรัพย์ในการลงทุนเรื่องหุ้นในตลาดเซ็ตนะฮะ ดีไหม หรือจะเอาไปเช็คในแบรนด์ที่ท่านถือก็ได้นะว่าเขามีสภาพคล่องเป็นไงเนาะช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตฮะ วิกฤตด้านการเงินก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะวิกฤตด้านดอลลาร์ตอนนี้ ก็ถาถมเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ฮะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยฮะ พยายามกอดเงินไว้ก่อนนะเก็บเงินสดไว้ฮะช่วงนี้ฮะต้องระมัดระวังฮะการลงทุนก็สำคัญเนาะก็มารับความรู้เรื่องของสภาพคล่องของบริษัทที่ท่านจะไปคิดจะเอาเงินไปเรื่องการไปลงทุนต่อทุนนะ หัวใจสำคัญฮะวันนี้นะ ดูสภาพคล่องของบริษัทก่อน <laughs> บางที เงินมีเหลือเยอะก็ไม่ดีนะเงินเหลือน้อยก็ไม่ดีนะมันต้องมีพอดีอยู่ดีจริงไหมครับบางคนทำกิจการแล้วเงินเหลือเยอะแต่ เจ้าของไม่สามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนต่อ ก็มีปัญหาอีกเนาะออกคลิปไปเกี่ยวเรื่องของ3เทคนิค ในการวิเคราะห์สภาพคล่องของบริษัทในตลาดทุนนะฮะที่ท่านจะไปดูเรื่องของ1 current ratio ข้อ2 quick ratio ข้อ3คือ cash flow to current liability นะคือสำคัญ3ข้อเนี่ยเอาไปเช็คได้เลยนะฮะแต่ว่าข้อ1 current ratio กับ quick ratio ค่อนข้างจะล้าสมัยไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้คำว่า cash flow to current liability สำคัญเพราะตัวนี้จะเอามาใช้เรื่องการเช็คแบบ ทันสมัยหน่อยแต่ใน fact sheet ที่ท่านไปดูในของเซ็ตจะไม่มี CCL นะ จะมีแต่ quick ratio กับ current ratio เท่านั้นเองแต่ก็เอาดูได้อยู่มันจะเกี่ยวข้องของ2ตัวคือ 1 สินทรัพย์หมุนเวียน นะฮะอีก2คือหนี้สินหมุนเวียน นะไอ้ไม่หมุนเวียนไม่เอามาคิดนะ <laughs> ทำไมเหรอ ก็หมุนเวียนมันคือแสดงถึงสภาพคล่องไง คำว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนี่เขาดูที่ระยะ1ปี1ปีนะคือสามารถแปลงเป็นเงินสดได้เร็วนั่นแหละบริษัทไหนแล้วแต่ถ้ามีสินทรัพย์เยอะๆสามารถแปลงเงินสดได้เร็วนะไม่เกิน1ปีด้วยนะเกิน1ปีไม่เอา บางทีบางบริษัทมีที่ดินเป็นโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันล้านอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคือไม่สามารถที่จะแปลงเป็นเงินสดได้เร็วถ้าเกิดมีเจ้าหนี้มาเรียกเก็บเงินอ่ะ นะขายที่ดินไม่ทัน ขายคอนโดไม่ทัน อะไรก็แล้วแต่สินทรัพย์ที่ไม่สามารถแปลงเงินสดได้เร็วภายใน1ปีเนี่ยเขาถือเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนจะไม่เอามาคิดในเรื่องของสภาพคล่อง เอามาคิดไม่ได้มันไม่มีสภาพคล่องที่ดีไงมันน้อยไงอ๋อต้อง1ปีมันมีอยู่10รายการวันนี้ผมอยากให้ท่านได้รู้ว่าเขามาสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ย มันอยู่10ข้อนอกเหนือจากนี้เขาไม่มาคิดเนาะ อะไรฮะอย่างแรกฮะมาดูนะเพราะว่ามันบ่งชี้ถึงเรื่องสภาพคล่องบริษัทที่เราไปดูในแต่ละกิจการที่เราจะไปซื้อหุ้นถือหุ้น นะบางทีมีโอ้โหมีโรงงานมีเครื่องจักรมีที่ดินเยอะแยะมีอะไรแต่เอามาคิดไม่ได้ เพราะกว่าจะขายได้เกิดมีเจ้าหนี้เรียกเก็บเงิน เอาเงินที่ไหนไปจ่ายภายในพรุ่งนี้ส่งหรือว่าภายในเดือนนี้ส่งมันไม่ทันกว่าจะขายที่ ขายคอนโดขายบ้านหรือขายอะไรสินทรัพย์ที่มันขายยากๆอันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องกรณีที่เจ้าหนี้มาเรียกเก็บ เพราะนั้น อัตราส่วนเนี่ย เราเลยจะไม่เอาคิด เอาเฉพาะที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนด้วย และที่สำคัญคือ ก็ต้องเป็นหนี้สินหมุนเวียนด้วยมันมีปัจจัยอีกอันนึงคือหนี้สินหมุนเวียน ก็คือหนี้สินที่ต้องรีบชำระภายใน1 ปี ไอ้เกิน1 ปีไม่เอามาคิดอีกนะ ไอ้ที่ต้องมาชำระในปีหน้าหรือ 2-3 ปีนะไม่เอามาคิด ต้องเป็นสินหนี้สินที่ต้องชำระเร็วๆอ่ะต้องรีบเก็บปุ๊บต้องเนี่ยต้องเอามาคิดเพราะเป็นหัวใจที่ มันจะไปเป็นตัวอะไร ไปบีบหัวใจหรือเจ้าของกิจการต้องรีบชำระไงมันถึงไม่ต้องเอามาคิดเพราะจะได้รู้ว่าบริษัทนี้ มีความแข็งแกร่งมีสภาพคล่องได้ไงจริงไหม เอามาดูสินทรัพย์หมุนเวียนก่อน อะไรที่มันตรงข้ามกัน1 ปีนะคือเป็นไม่หมุนเวียนแล้วกันนะท่านอยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยไปถึงที่ทำงานด้วยความปลอดภัยไปถึงที่บ้านก็ให้ด้วยความปลอดภัยไปถึงที่เป้าหมาย อะไรแล้วแต่ให้มีความปลอดภัยในการเดินทางแล้วกันนะ มีการค้าขายขอให้ได้กำไร ปัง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 ขอให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งคั่ง แล้วให้ได้และแบ่งปันนะฮะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวง